ตำแหน่งชัยภูมิคิสเหมาะสมกับคุณมากน้อยเพียงใด พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเชิญตอบคำถามได้เลยค่ะ
ตำแหน่งนี้เหมาะสมกับหนูมากค่ะ หนูขอบอกก่อนเลยนะคะ
เขียนตัวของ
ทุกรอบของหนูในวันนี้ หนูทำอย่างเต็มที่ และทุ่มสุดตัวจนสุดแรง และหนูเชื่อว่าท่านคณะกรรมการและคนดูก็ต้องเห็นถึงความสามารถ ความพยายาม และความพร้อมที่จะเป็นชัยภูมิคิดของหนูในวันนี้ค่ะ และหนูอยากบอกว่าถ้าพี่มดและทีมชัยภูมิเลือกหนูเป็นผู้ชนะ หนูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ เพราะว่าหนูมีความสามารถในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็น ตีขิม เดินแบบ ร้องเพลง เต้น และลีลาศค่ะ และที่สำคัญนะคะ หนูเป็นเด็กที่มีความอดทนสูง และพร้อมที่จะปรับตัวกับทุกสถานการณ์ที่กำลังจะมาถึงค่ะ When all of my dreams are a heartbeat away and the answers are all of to me. Give me one moment in time, then in that one moment of time. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ